มือใหม่อย่าเพิ่งเทรดคริปโตถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้ สำหรับท่านใดที่เป็นมือใหม่สนใจอยากจะเข้ามาเทรดคริปโตเนี่ยผมขอแนะนำว่าให้คุณดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์ในการเทรดก็จะมีหลักวิธีคิดทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้กำไรหรือถ้าขาดทุนเนี่ยก็จะไม่เสียหายมากซึ่งก็จะเป็น mindset ที่สำคัญเลยในการเทรดก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่การเชิญชวนให้คุณมาเทรดคริปโตนะครับก็เป็นการมาแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆได้มีความเข้าใจมากขึ้นสำหรับใครที่ไม่เคยเทรดเลยเนี่ยก้าวแรกคุณจะต้องสมัครแอปในการเทรดก่อนครับก็คือเป็นกระดานเทรดนะก็จะมีอยู่2ค่ายที่ดังๆก็คือ Binance กับ Bitkub ถ้า Bitkub เนี่ยก็จะเป็นของคนไทยแต่ถ้า Binance เนี่ยก็จะค่อนข้างดังนะครับดังสุดแล้วนะครับตอนนี้ความแตกต่างก็คือ Binance เนี่ยก็จะคิดค่าเทรดต่อครั้งเนี่ยถูกกว่าก็คือคิดในอัตรา 0.1% ต่อการเทรด1ครั้งแต่ว่าถ้าเป็น Bitkub เนี่ยก็จะคิด 0.25% นะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมก็เลือก Binance เพราะว่ามันถูกกว่านะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะมาเทรดเนี่ยเราจำเป็นต้องเลือกเหรียญในการเทรดก่อนซึ่งเหรียญเนี่ยมีหลายเหรียญมากก็คือเหรียญคริปโตเนี่ยไม่ได้มีแค่บิตคอยน์อย่างเดียวนะแต่ว่ามีเหรียญอย่างอื่นมากมายเลยเช่นEthereum เหรียญ BNB เหรียญ SAND เหรียญ ADA เป็นต้นนะครับก็เพื่อนๆสามารถที่จะหาข้อมูลได้ว่าเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยมันข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไรก็ให้เราเลือกเหรียญที่เราชอบโอเคก่อนที่เราจะเข้าไปสู่การเทรดเนี่ยผมมีกฎที่ผมใช้ส่วนตัวนะครับจะมีอยู่5กฎที่ผมจะยึดถือเป็นเรียกว่าเป็นกฎเหล็กของการเทรดเลยเพื่อที่จะมีโอกาสได้กำไรสูงหรือถ้ามันขาดทุนเนี่ยเราก็ไม่เจ็บตัวมากนะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้นะข้อ1เลยเนี่ยต้องใช้เงินเย็นก็คือแบบเงินเย็นเจี๊ยบเลยเงินยิ่งแช่แข็งยิ่งดีอ่ะคำว่าเงินเย็นคืออะไรก็คือเงินที่คุณจะไม่เดือดร้อนถ้าคุณสูญเสียเงินก้อนนั้นไปนะครับคุณห้ามเอาเงินที่มีความสำคัญต้องใช้จ่ายมาเล่นเด็ดขาดนะครับเช่นค่าเช่าบ้านค่าผ่อนรถค่าผ่อนบ้านค่าเทอมลูกอะไรเงี้ยห้ามเอามาเทรดคริปโตนะครับเพราะว่าการเทรดเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงมากจะต้องเป็นเงินเย็นเนี่ยเงินที่เมื่อเสียไปเนี่ยคุณไม่เสียดายอ่ะจะต้องเป็นแบบนั้นเลยจะต้องเป็นเงินที่คุณกันเอาไว้เล่นโดยเฉพาะนะครับโอเคพอเข้าใจนะประการที่2นะครับจะต้องเป็นเหรียญที่พื้นฐานดีก็จะมีหลายเหรียญที่พื้นฐานดีนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมจะขอไม่ลงลึกนะเพื่อนๆสามารถไปหาข้อมูลใน YouTube ได้เลยก็จะมีคนเนี่ยออกมาทำให้ความรู้มากมายเกี่ยวกับเหรียญคริปโตต่างๆนะครับ ซึ่งมันจำเป็นมากนะการที่คุณเลือกเหรียญที่มีพื้นฐานดีเนี่ยพยายามอย่าไปเลือกเหรียญที่แบบราคาพุ่งๆแต่ว่าไม่มีพื้นฐานเนี่ยอันตรายมากเลยเพราะว่าเหรียญเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะเจ๊งหรือว่าปิดตัวลงหรืออาจโดนโกงได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณมีเหรียญที่มีพื้นฐานดีเนี่ยคุณอาจจะเข้าไปศึกษากิจการของเจ้าของเหรียญนั้นบริษัทเขามีความมั่นคงอะไรเงี้ยคุณก็จะมีความอุ่นใจไงแล้วก็ข้อดีของเหรียญที่มีพื้นฐานดีเนี่ยต่อให้ราคามันจะร่วงหรือราคามันจะตกเนี่ยผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นใหม่นะครับเพราะว่าถ้าพื้นฐานดีเนี่ยยังไงมันขึ้นแน่นอนฉะนั้นผมจึงอยากเชียร์ให้ทุกคนเลือกเหรียญที่เป็นพื้นฐานดีนะครับขอยกตัวอย่างเหรียญ Bitcoin นะครับ Bitcoin ก็เป็นเหรียญที่พื้นฐานดีอย่างเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมามันมีข่าวไม่ดีไงที่อีลอน มัสก์เนี่ยเขาออกข่าวว่าเขา anti เหรียญบิตคอยน์นะครับผลปรากฏว่าราคาบิตคอยน์เนี่ยร่วงลงในเดือนนั้นเยอะมากเลยครับแล้วก็ร่วงอย่างต่อเนื่องแต่ว่าเนื่องจากว่าเหรียญบิตคอยน์เนี่ยมันมีพื้นฐานดีโดยตัวของมันมันก็ใช้เวลาประมาณ 7 เดือนในการขึ้นมาสู่จุดเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าถ้าเหรียญมันดีจริงเนี่ยเหรียญมันจะขึ้นมาแน่นอนประการที่ 3 เราต้องชอบและศรัทธาในเหรียญนั้นก็คือข้อนี้สำคัญนะเราจะต้องมีความชอบแล้วก็ต้องแบบมีความศรัทธาด้วยหมายความว่าเราต้องเชื่อว่าเป็นเหรียญที่พื้นฐานดียังไม่พอนะต้องเชื่อว่ามันเป็นเหรียญที่มีอนาคตมันทำให้เราเนี่ยสร้างเงินหรือสร้างกำไรจากมันได้อันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่ผมยึดถือเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีบางช่วงที่เราอาจจะเทรดพลาดแล้วราคามันร่วงแล้วถ้ามันแบบผ่านไปหลายวันหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนเนี่ยแล้วมันยังร่วงต่อเนื่องเนี่ยบางทีใจเรามันสั่นคลอนไงเราก็อาจจะอยากขายใช่ไหมถ้าเราไม่มั่นใจในเหรียญนั้นแต่ว่าถ้าเรามีความแบบความชอบส่วนตัวหรือความศรัทธาว่าเหรียญมันพื้นฐานดีมันมีอนาคตแน่นอนเราจะมีกำลังใจในการรอและเราจะไม่กลัวนะครับอันนี้สำคัญเวลาเลือกเหรียญเนี่ยขอให้คิดมากๆนะครับอยากให้เราเนี่ยมั่นใจกับเหรียญนั้นแล้วเราจะถือได้นานโอเคประการที่4นะครับจะต้องเป็นเหรียญที่อยู่ในช่วงกราฟขาขึ้นหรือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับก็มันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำเงินจากมันได้ง่ายแล้วก็ในเวลาอันสั้นนะครับประการที่5นะครับให้ซื้อตอนถูกและให้ขายตอนแพงอันนี้สำคัญนะครับซื้อตอนถูกขายตอนแพงคนที่เขาทำกำไรจากคริปโตเนี่ยเขาใช้กฎเหล็กนี้เพื่อให้เห็นภาพผมมีกราฟิกมาให้ดูนะครับก็คือซื้อตอนถูกกับขายตอนแพงเนี่ยเป็นอย่างไรก็คือเวลาที่กราฟมันวิ่งขึ้นเนี่ยสมมติว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับมันจะมีช่วงย่อก็คือมันจะแบบไม่ได้ราคาขึ้นเป็นเส้นตรงนะฮะมันจะแบบมีการย่อเป็นคลื่นอ่ะมันมีช่วงแพงแล้วก็ตกลงมานะครับตกลงมานิดนึงแล้วก็ขึ้นใหม่อะไรเงี้ยนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเล่น กับส่วนต่างตรงนี้ได้นะครับก็คือถ้ามันมีการย่อหรือราคามีการตกเนี่ยเราก็มีการช้อนซื้อตรงนั้นแต่ว่าถ้าราคามันพุ่งขึ้นนะครับจนใกล้จะตกเนี่ยก็ให้ขายอีกรอบหนึ่งนะครับพอมันลงมาจนสุดแล้วเนี่ยก็ค่อยช้อนซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับและพอมันขึ้นมาจนสุดทางแล้วเนี่ยเราก็ขายทิ้งนะครับก็แบบจะซื้อขายซื้อขายเล่นเป็นรอบไปก็จะเป็นการทำกำไรแบบนี้พอเห็นภาพไหมครับมันดูเหมือนง่ายใช่ไหมดูแบบสวยหรูมากเลยแต่ในความเป็นจริงมันก็ไม่ได้ง่ายแบบนี้หรอกเพราะว่ากราฟเนี่ยมันจะมีความผันผวนตลอดบางทีมันก็จะนิ่งๆหรืออาจจะดิ่งลงในช่วงเวลาที่เรานึกไม่ถึงนะครับขอยกตัวอย่างนะเพื่อให้เห็นภาพสมมติว่าอันนี้เป็นกราฟนะครับก็ช่วงเวลาที่มันย่อหรือราคาตกเนี่ยเราก็เข้าซื้อใช่ไหมถ้าในอุดมคติเนี่ยตามที่เรานึกไว้ในใจเราก็อยากให้มันขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับเป็นกราฟในอุดมคติแต่ในความเป็นจริงมันก็อาจจะไม่เป็นตามที่เราคิดนะครับมันอาจจะเป็นรูปนี้แทนก็เป็นไปได้อันนี้ก็ต้องเผื่อใจเอาไว้นะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรืออีกเคสหนึ่งมันก็อาจจะออกข้างๆแทนแบบนี้นะครับไม่ขึ้นไม่ลงอันนี้ก็คือความเป็นไปได้ที่มันจะออก3ทางนะครับโอเคใน part ต่อมาผมจะมาแบ่งปันประสบการณ์ส่วนตัวในการเทรดจริงเลยนะครับว่าผมมีวิธีคิดแล้วก็มีวิธีการเลือกเหรียญอย่างไร ผมได้ทำการเลือกเหรียญ SAND นะครับเหรียญ SAND ก็คือเป็นเหรียญที่ผมเนี่ยวิเคราะห์แล้วก็หาข้อมูลและมันก็เป็นเหรียญที่ พื้นฐานดีแล้วก็มีอนาคตและผมก็เชื่อมันว่าจะเติบโตนะครับผมก็ตัดสินใจเลือกเหรียญ SAND นี่แหละโอเคเมื่อเลือกแล้วเนี่ยก่อนการเทรดผมอยากแนะนำเรื่องกราฟแท่งเทียนเล็กน้อยนะครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยเทรดเลยเนี่ยก็คือเมื่อเราเข้ามาในแอป Binance แล้วเนี่ยเราจะเห็นแท่งเทียนแบบนี้ซึ่งถ้าเราเห็นด้านบนนะครับมันจะมีตัวเลข15นาที1ชั่วโมง4ชั่วโมง1วันนะครับตอนนี้ผมจิ้มตรงคำว่า15นาทีอยู่หมายความว่าอย่างไรไอ้พวกกราฟแท่งเทียนพวกนี้มันคือตัวแทนของทุก15นาทีครับทุก15นาทีเนี่ยมันจะเปลี่ยนแท่งใหม่นะครับแล้วแท่งสีเขียวเนี่ยคือราคาขึ้นแท่งสีแดงคือราคาตกนะครับประมาณนี้ซึ่งเวลาเราเทรดเนี่ยเราก็จะมีการดูสลับไปสลับมา15นาทีบ้าง1ชั่วโมงบ้างนะครับหรือว่า1วันบ้างอะไรเงี้ยก็ในความเป็นจริงก็จะดูสลับไปสลับมาตลอดโอเคผมจะให้ดูเคสตัวอย่างจริงที่ผมเทรดนะครับก็คือผมเลือกเหรียญ SAND ใช่ไหมผมก็ทำการทยอยเทรดทีละนิดนะครับก็คือจะไม่เทรดเยอะมากเพราะว่าผมยังเป็นมือใหม่ด้วยแล้วก็ไม่อยากเจ็บตัวมากถ้าเกิดมันเสียขึ้นมาผมก็ ทยอยซื้อทีละพันนะครับทีละพันบาททีละพันบาทแบบนี้ผมก็ทำการเข้าซื้อตอนนี้นะครับ 1,000 บาทจากนั้นเมื่อเหรียญมันขึ้นเนี่ยผมก็เทขายนะครับตรงบริเวณนี้นะครับตรงยอดเนี่ยผมขายได้ 1,500 บาท เพราะว่าราคามันขึ้น ก็คือซื้อ 1,000 ขายได้ 1,500 ก็เป็นกำไร 500 บาทนะครับจากนั้นสักพักหนึ่งราคามันตกเห็นไหมครับ ตรงนี้ราคามันตก ผมก็ทำการช้อนซื้อโดยก็จะใช้เงิน 1,500 ที่ผมได้กำไรมาทั้งหมดเนี่ยซื้อตรงนี้นะครับ ก็คือซื้อไป 1,500 จากนั้นพอมันขึ้นมานะครับ ผมก็ทำการซื้อเพิ่มนะครับ ซื้อเพิ่มก็คือควักเนื้อตัวเองเนี่ยเพิ่มอีก1,000บริเวณนี้นะครับ จากนั้นขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ยพอมันกราฟมันสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมก็ทำการซื้อเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าเห็นเนี่ยเหรียญมันมีการเติบโตแล้วก็มีอนาคต ผมก็ซื้อตรงนี้นะครับเพิ่มอีก1,000ตอนนี้ผมก็แบบจ่ายเงินส่วนตัวไป 3,000 บาทแล้วนะครับ มีการควักเนื้อไป 3,000 แล้ว จากนั้นพอมาถึงบริเวณนี้นะครับ ประมาณปลายไส้แท่งเทียนเนี่ย ผมก็เทขายเลย ผมขายได้ทั้งหมด 3,800 บาท ก็คือทุน 3,000 ได้กำไร 800 บาท จากนั้นผมก็รอจนราคามันตกอีกรอบหนึ่งนะครับ ถึงตรงนี้นะครับ ผมก็ช้อนซื้อเอาเงิน 3,800 ที่มีเนี่ยซื้อทั้งหมดเลยนะครับ 3,800 ตรงนี้ จากนั้นพอมันเริ่มเขียวนะครับ ผมก็ซื้อเพิ่มตรงนี้อีก1,000นะครับ จากนั้นกราฟมันก็ค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงตรงนี้ปลายไส้แท่งเทียนเนี่ย จังหวะนี้เนี่ยผมกำลังจะขายแล้วเพื่อทำกำไร แต่ตอนนั้นเนี่ยมันลังเลก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นไปมากกว่านี้แล้วเราแบบจะขายหมูไงเราก็รอไปก่อนรอแทนที่แบบจะรีบๆขายเพื่อเอากำไรไงแต่ว่าตอนนั้นมีความโลภครอบงำผลปรากฏว่าไอ้จังหวะที่ผมลังเลเนี่ยราคามันตกเร็วมากเลย ราคามันตกเร็วมากจนผมขายไม่ทันก็คือแบบตกยาวอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูกราฟนะครับ ขอเปลี่ยนจากกราฟ 4 ชั่วโมงเป็นกราฟ 1 วันนะครับ จะได้เห็นภาพชัดเจน ก็คือหลังจากนั้นอีกวันนึงเนี่ยกราฟตกลงกราฟร่วงเลยนะครับ ราคาร่วงเลย แต่ผมก็ไม่กลัวครับ เพราะว่าผมก็มั่นใจว่าเหรียญแซนเนี่ยมันมีพื้นฐานดีไง ผมก็รอไปก่อน ผมก็เชื่อว่าเหรียญมันต้องขึ้น ผลปรากฏว่าวันต่อๆมาเนี่ยมันก็ร่วงยาวอยู่หลายวันเลยนะครับก็คือถ้าผมไปถือเหรียญอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ผมคงแบบสั่นคลอนน่ะถ้าเป็นเหรียญที่พื้นฐานไม่ดีเนี่ย ผมก็คงอาจจะยอมตัดใจยอมขาดทุนขายทิ้งแล้ว แต่ผมก็มีความศรัทธาแล้วก็มีความเชื่อในตัวเหรียญนี้อยู่ผมก็เลยถือไปเรื่อยๆนะครับ คือตรงนี้มันเป็นจุดวัดใจเลยว่าคุณจะรอได้ไหมถ้าคุณเจอเหตุการณ์เนี่ยมันสั่นคลอนพอสมควรนะบางทีราคาตกหรือว่าติดดอยเป็นเดือนเลยเนี่ย คุณยังทนอยู่ได้ไหมยังทนรอได้ไหมถ้าคุณมีความมั่นใจว่าเหรียญนี้พื้นฐานดี คุณก็จะรอกับมันได้ไงอันนี้จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณต้องใช้เงินเย็นในการมาเล่นนะครับ เพราะว่าถ้าคุณใช้เงินที่เป็นเงินร้อนหรือเงินสำคัญเนี่ยบางทีคุณก็ต้องยอมขายขาดทุนเพื่อเอาเงินมาใช้อะแต่ถ้าเป็นเงินเย็นที่แบบคุณปล่อยได้อะช่างมันอาจจะรอหลายเดือนหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นแน่นอน คุณก็จะไม่ขาดทุน พอเห็นภาพไหมครับ ก็คือเป้าหมายของผมเนี่ยผมก็รอให้ราคามันขึ้นจนมันเลยจุดที่ผมเคยจะขายอะตรงปลายไส้แท่งเทียนเนี่ยนะครับ ถ้าราคามันเลยจุดนี้ผมก็จะขายทันที เพราะว่า มีบทเรียนจากครั้งก่อนแล้วไงลังเลไม่ยอมขายก็เลยร่วงยาวเลยถ้าครั้งต่อไปเนี่ยมันถึงจุดนี้หรือเลยจุดนี้หน่อยนึงผมจะตัดสินใจขายทันทีนะครับประมาณนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็ราคาก็ขึ้นจริงก็ขึ้นพุ่งพรวดเลยจนเลยจุดที่ผมตั้งใจจะขายในตอนแรกนะครับก็ราคาเลยมาแล้วผมก็ไม่รอช้าขายทันทีก็ได้เงินมา 5,400 บาทนะครับก็คือใช้ทุนที่ซื้อไปทั้งหมดเนี่ย 4,000 ขายได้ 5,400 ก็คือได้กำไร 1,400 บาทนะครับก็ในเวลา 13 วันก็ไม่เลวเลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งมาเทรดแล้วก็ใช้ทุนแค่นี้ก็คิดดูว่าเงิน 4,000 บาทสามารถทำกำไรได้ 1,400 ถ้าผมมีทุน 40,000 เนี่ยก็คงทำกำไรได้ 14,000 ใช่ไหมถ้าผมมีทุน 400,000 เนี่ยผมก็ทำกำไรได้ 140,000 ก็จะทวีคูณไปเรื่อยๆนะครับถ้าทุนอย่างน้อยเนี่ยก็จะได้กำไรน้อยพอเห็นภาพนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็ต้องขอย้ำว่าคลิปนี้ไม่ใช่การมาเชิญชวนให้คุณเทรดนะเป็นแค่มาให้ข้อมูลและเล่าประสบการณ์เท่านั้นการลงทุนมีความเสี่ยงสูงคุณต้องรับความเสี่ยงได้นะครับแล้วก็ต้องใช้เงินเย็นโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรืออาจจะพิมพ์มาบอกผมที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับว่าอยากให้ผมสอนคอนเทนต์แนวนี้อีกไหมนะครับถ้าผมมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเทรดคริปโตเนี่ยผมก็จะมาทำคลิปสอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ